ท่านที่อยู่ในราศีตุลทุกท่านขอเชิญท่านมารับฟังราศีของท่านกันก่อน ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ นำเอาสิ่งที่ไม่ดีนั้นออกไปและสิ่งที่ ไม่เป็นมงคลก็จะนำออกไปด้วย และต่อจากนี้ไปนำเอาสิ่งดีๆเข้ามา หรือสิ่งที่เป็นมงคล โอกาสความสำเร็จและโชคลาภเงินทองรวมไปถึงในด้านความรักต่างๆนั่นมาให้กับตัวเรา และจะมีโอกาสเกิดขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีตุลนั้นภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือการเปลี่ยนจากหนัก ให้กลายมาเป็นเบา สิ่งไหนที่เราตั้งใจ จะทำให้สำเร็จสิ่งนั้นก็จะสำเร็จลงไปได้ ในวันข้างหน้านั้นจะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามารองรับรวมไปถึง จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ จะมีผู้คนให้ความเคารพและเชื่อถือ เวลาที่เราดวงดี การเงินก็จะมีมาหาเราอีกเช่นเดียวกัน รวมถึงการงานก็จะรุ่งเรือง จะทำอะไรก็จะอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่เราก็ต้องคอยระมัดระวัง ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ก็ ยังมีดวงชะตาที่เราจะต้องคอยระมัดระวังกันอยู่บ้าง แต่เราก็มีการป้องกันด้วยการทำดีเอาเข้าไว้ การที่เราทำดีนั้นก็จะเป็นเสมือน เกาะที่คอยปกป้องกันเรา ไม่ให้มีสิ่งที่เลวร้ายนั้นเข้ามาหาเรา ชาวราศีตุลนั้นภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ในด้านดวงการเงินนั้น และดวงการงานก็จะดีพร้อมกันทั้งสองอย่างนี้ ถ้าดีพร้อมกันก็จะเกิดผลดีกับชาวราศีนั้น ชาวราศีตุลนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในด้านการงานและการเงิน นั่นก็จะมีความสำเร็จในด้านการงานนั้น ท่านจะทำงานอะไร ก็จะมีคนเข้ามาสนับสนุน รวมทั้งเพศตรงข้าม ก็จะมาให้กำลังใจท่านอยู่เสมอ สำหรับในด้านการเงินนั้นในด้านการเงินนั้นท่านจะได้มาจากการค้าขายหรือการที่ท่าน ลงทุนเข้าไว้ ท่านก็จะได้กำไรอย่างงดงาม ข้อควรระวังก็คือ สำหรับเพื่อนฝูง หรือคนข้างเคียงช่วงนี้จะมีคนมาคอยชักชวนให้ท่าน ได้ไปร่วมลงทุน ไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตาม ตราบใดที่ท่านใจอ่อน ท่านอาจจะพบกับความผิดหวังหรือได้รับกับการเสียใจภายหลัง ในด้านของความรักในช่วงนี้ ชาวราศีตุลนั้นสำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีความสุขดี ก็ขอให้ท่านหมั่นเอาอกเอาใจกันบ้าง หรือพากันไปทำบุญทำทาน สร้างกุศลเพื่อเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดช่วงนี้ ชาวราศีตุลนั้นก็จะมีโอกาสได้มีเพศตรงข้าม เข้ามาอยู่ในเรือนใจของท่าน ในช่วงนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของท่านว่าจะเปิดใจรับ เขาผู้นั้นหรือไม่ ถ้าท่านเปิดใจรับ ท่านก็จะได้อยู่ร่วมกัน และอาจจะได้แต่งงานกัน จะได้อยู่ร่วมกันตลอดไป สำหรับในด้านคนที่ ยังเป็นโสด ในช่วงนี้ ก็จะแลดูดี อีกเช่นเดียวกัน สำหรับในด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ชาวราศีตุลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านอาจจะถูกลอตเตอรี่สองตัวสามตัวหรืออาจจะมีโอกาสได้ ถูกรางวัลใหญ่ก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ ในด้านสิ่งที่ต้องคอยระมัดระวังก็คือ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง กับเพื่อนร่วมงาน ด้วยความคิดเห็นนั้นอาจจะไม่ตรงกัน จะทำให้เกิดการขัดแย้งกันได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีตุลนั้น ก่อนจะทำอะไรก็ควรไตร่ตรองกันเสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป พอถึงเดือนธันวาคมนี้นั้นทุกอย่างก็ จะกลับมาดีเหมือนเดิม สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่าน มีความสุข คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง รวมทั้งสิ่งของที่มีค่า เพชรนิลจินดามีค่ามากมายหลั่งไหลมาหาคุณ ชาวราศีตุลจงโชคดีกันทุกคน ฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่ก็จะได้มาเจอกันอีกเช่นเคยครับ